มาดูไดชาร์จนะครับที่เราต่อกันมาไม่ทราบเหมือนกันว่าไดชาร์จที่ได้มานี้เป็น ไดชาร์จ 12 หรือไดชาร์จ 24 แต่เรามาใส่ตัว นะครับ regulator แบบแยกหรือคัทเอาท์แยกเป็น 12 นะครับรุ่นนี้ ตามกล่องที่เราได้มาเป็นแบบปรับได้ด้วยนะฮะเนี่ย 12 โวลต์นะครับรุ่นนี้ เราก็จะทำการ นะครับต่อการต่อนะครับ หลังจากที่เรา ซ่อมได ที่มันไม่สมบูรณ์เนาะเช็คความถูกต้องของไดโอดเช็คความถูกต้องของทุ่นขดลวดเรียบร้อยของฐานซ่อมเรียบร้อยนะครับมันจะมีทำความเข้าใจของเรานะ มันก็จะมีอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีขั้ว อยู่ ตูดไดชาร์จเนี่ยมันจะมีอยู่3นะครับก็จะมีขั้ว E ขั้ว E ขั้ว E นี้จะเป็นขั้วลบ นะขั้วลบของฐาน นะแล้วก็ขั้ว N ตัวล่างนี้ ตัวล่างนี้จะเป็นขั้ว N นะครับตัวนี้ อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมืดหน่อยนะมุมนี้ฝาครอบนี้มันปิดอยู่ตัวนี้มันจะเขียนตัว N แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นตัว F ตัว F หลังจากนั้นเราก็จะต่อออกมาปุ๊บก็จะเข้ามายังที่ชุด นะครับก้นของ regulator นะครับนะปลั๊กมันจะอยู่ประมาณนี้นะ รูปร่างปลั๊กอยู่ประมาณนี้ นะหลังจากนั้นผมก็จะขึ้นรูปให้พวกเราได้เห็นกันนะครับขึ้นรูปให้เราเห็น เอามือกล้องมาจับที่นี้ฝั่งนี้ การขึ้นรูปมันจะมี2ปลั๊กนะการต่อ นะครับผ่านตัวนี้เข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะ ขยายตูดปลั๊กตรงที่กล่อง นะครับ IC regulator แล้วก็ตูด ไดชาร์จแบบคัดเอาแยกนะแยกมา แยกตูดปลั๊กนี้ออกมานะครับตัวนี้นะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใครมีปากกาก็เตรียมนะครับมันจะเป็นลักษณะข้างบนก่อนปื๊ดเข้ามานะครับนะมันจะมาอย่างเงี้ย ปื๊ดเข้ามานะข้างบนนี้จะเป็นขั้ว E นะครับขั้ว E นะครับขั้ว E ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั้ว N นะครับขั้ว N ส่วนด้านนี้จะเป็นขั้ว F นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาตูดของนี่กล้องมานะครับ ชุดนี้ไม่ต้องดูสีเราดูสัญลักษณ์ของปลั๊กแล้วกันนะครับ เดือยปลั๊กจะอยู่ข้างบนนะครับเห็นนะเดือยปลั๊กอยู่ด้านบนก็จะใส่มีด้วยกันอยู่6เส้น นี่มันจะมาลักษณะประมาณนี้นะครับนะมันจะมาอย่างนี้ มันจะพักลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมา อันนี้ก็จะพักลงมานิดหนึ่งก็จะลงมาครับ นะมันจะเป็น คู่กันอย่างเงี้ย มันจะเป็น6จำให้แม่นนะครับจำให้แม่น สองตัวนี้จะเป็นไฟบวกเข้านะครับจะเป็นขั้ว B เนาะ แล้วก็ขั้ว IG นะครับ IG นะครับ IG สองตัวนี้ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว N นะครับตัวนี้ก็จะเป็น F นะครับตัวนี้ก็จะเป็น L ตัวนี้ก็จะเป็น E นะ สามตัวที่มันรออยู่เนี่ยต่อเข้าไปตามเส้นเลยครับ N เข้า N ง่ายๆเลยเห็นไหม นะครับ N เข้า N E ก็จะเข้า E ไปอย่างเงี้ย นะ F ก็จะยิงมาหาที่ F ไปอย่างเงี้ย นะหลังจากนั้นก็จะเหลือขั้ว B กับขั้ว IG ขั้ว B กับขั้ว IG เนี่ย อยากให้ง่ายๆเลยก็คือเชื่อมนะครับต่อสาย2เส้นมา อันนี้งานวงจรก่อนนะเข้ามาปุ๊บพร้อมที่จะไฟเข้าบวก นะครับไฟบวกนะครับไฟบวกของเราผ่านสวิตช์นั่นแหละ นะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็เหลือขั้ว L ขั้วเดียว ขั้ว L ก็จะทำหลอดไฟโชว์ให้หลอดไฟโชว์อย่างนี้ ไอ้ตัวนี้กันหลอดสัญญาณนะครับไฟโชว์เนี่ยหลอดสัญญาณ จะมา2เส้นนะครับก็จะยิงเข้าขั้ว L อีกเส้นหนึ่งก็จะไปที่ขั้วไฟบวกนะครับไฟบวกเนี่ยนี่คือวงจรประมาณนี้ นะไดชาร์จนะครับรุ่นนี้ นะที่มีตูดอย่างนี้แจ้งอย่างนี้เอามาดูวิธีการต่องานจริงกันนะ การต่องานจริงก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับมาดูอย่างนี้นะต่อไปเรียบร้อยแล้วนะ เราต่อนะครับ E เข้า E N เข้า N F เข้า F ตามวงจรที่ต่อไว้ให้นะครับแล้วก็หลอดไฟ ต่อเข้า L นะครับออกจาก L นั้นไปขั้วบวกนะครับแล้วก็ขั้ว IG กับขั้ว B เชื่อมเข้ามาผมก็ต่อขั้วนี้เข้ามาตามเส้นนี้ลายเข้ามา ก็จะไปที่ขั้วบวก ขั้วลบก็จะลงกาวนะครับนะคีบเข้าไป นะครับพอคีบเข้าไปเสร็จไฟสัญญาณก็จะโชว์แล้วนะถ้าเราต่อถูกนะ ตัวเมียนหลักขั้ว B ตัวนี้มาดูแกะเนี่ยไฟส่องช่วยเห็นไหม ขั้ว B ตัวนี้นะต่อเข้าที่ขั้วบวกแบตเตอรี่เห็นไหม ขั้วบวกแบตเตอรี่กล้องมาเห็นไหมขั้วบวกแบตเตอรี่ขั้วลบก็ลงกาวเนี่ยขั้วลบนะขั้วลบเส้นนี้นะครับผมยึดใส่ตัวนี้ก็ลงขั้วลบ นะครับผมก็จะต่อมัลติมิเตอร์ไว้ไฟอยู่ที่ 12.3 โวลต์ ไฟอยู่ที่ 12.3 โวลต์โอเคนะ คลิปถ้ามีประโยชน์ชมแล้วฝากแชร์ฝากไลค์คนละ1แชร์นะฮะเพื่อแบ่งปันนะครับช่างมือใหม่สายปั้นหรือจะประดัดแปลงใส่รถอีแตนใส่รถ ซิ่งรถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะนำไปใช้ หลังจากนั้นก็จะทำการหมุนชาร์จถ้าหลอดไฟสัญญาณนี้โชว์นะ ถ้าหลอดไฟตัวนี้จะโชว์เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่หน้าปัดของรถยนต์ถ้ามันดับแสดงว่านะครับแสดงว่าระบบไฟเราชาร์จแล้วไฟมันจะขึ้นมาไหมเดี๋ยวมันจะลองเสียบปลั๊กลองดูนะครับ ได้ปึ๊บเห็นไหมหลอดไฟเราดับแล้วมาดูที่ตัวนี้ดิ12.6 ผมจะตึงสายพานให้มันตึงขึ้นนะ ปึ๊บขึ้นมา เห็นไหม อยู่ที่ 12.9 ไฟดันเข้ามาแล้ว13แล้ว เห็นไหม13 โวลต์ แสดงว่าระบบเราต่อถูกทำงานถูก นะครับแล้วทีนี้ที่ถามมาว่าปรับตรงนี้ปรับเร่งไฟได้เท่าไหร่ปรับยังไงผมจะลองปรับไฟให้ดู นะครับ จะเหยียบตัวนี้ไว้ตอนนี้ไฟมาอยู่ที่เท่าไหร่นะ13นะผมจะลองปรับเนี่ยที่มีสกรูปรับตัวนี้ ถ้าทวนเข็มนาฬิกาไฟจะตกสุดแล้วเราจะปรับเร่งขึ้น ปรับเร่งขึ้น14แล้วหนักแล้วไดเริ่มหนักแล้ว มันอัดมาสูงสุดได้อยู่ที่14กว่าๆนะครับเนี่ย 4.5 นะฮะ ปรับมากๆปุ๊บตัวนี้อาจจะเสียได้มันร้อนนะครับมันร้อน นะครับ นี่คือวิธีการต่อ นะครับวิธีการต่อ การทดสอบนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานแนวทางสำหรับสายช่างมือใหม่ นะครับเนี่ย นำไปทดลองนำไปเรียนรู้ เพื่อพัฒนาต่อยอดแล้วก็นำไปสายปั้นนะครับ นะส่วนมากก็คือใช้ไปนานๆตัวนี้จะเสียเพราะว่าอะไรมันร้อนนะ เขาออกแบบงานมันร้อนนะอุณหภูมิ ใช้งานแค่นี้โอ้โหจับแล้วร้อนจัดเลยนะครับ อันนั้นก็เพื่อการเรียนรู้เนาะ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับโอเคครับ